KTC พากิน OJI Omakase ทำถึงคุ้มค่าราคาดี แค่ 3 แบงค์เทาได้ถึง 18 เมนู แถมฟรีอีก 1 เมนูเพราะบัตรเครดิต KTC JCB รับฟรี Seasonal Dish 1 ที่ และรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 1,000 บาท ที่ร้านใช้วัตถุดิบพรีเมียมสดใหม่ตามฤดูกาล ช่วงนี้เป็น Winter Course ใช้วัตถุดิบประจำฤดูหนาว อย่างตับปลาอังโกะปูซูไวปลาทรายแดง Winter Omakase 18 คอร์สราคา 2,790 บาทบวกๆคุ้มแค่ไหนได้อะไรบ้างไปดูกัน เปิดด้วย welcome drink น้ำยูสุสดชื่นมาก เริ่มคอร์สแรกไคเซกิ กุ้งกับเห็ดหอมญี่ปุ่นทอด เสิร์ฟกับสาหร่ายโมซุกุแปะก๊วย เปรี้ยวสดชื่น เห็ดชิทาเกะและเห็ดออรินจิ เสิร์ฟกับซอสเห็ดมิโซะ top หอมญี่ปุ่นทอดปอเปี๊ยะปูซูไวฮอกไกโดผสมมันปูไข่กุ้งนา ชิ้นแรกกินกับคาเวียร์อีกชิ้นบีบมะนาว ซูชิปลาทรายแดงญี่ปุ่นเนื้อนุ่มหวานโรยเกลือหิมาลายันบีบมะนาวนิดๆซูชิปลาทูยักษ์หางแข็งญี่ปุ่นเนื้อแน่นหวานกินกับขิงต้นหอมบดซูชิกุ้งอาร์เจนตินาเนื้อหวานมากกับซอสมันกุ้งนัวๆเสิร์ฟกับหัวกุ้งทอดกรอบกินได้ทั้งชิ้นซูชิหอยแครงยักษ์ฮอกไกโดเชฟจะปากระแทกเนื้อหอยเพื่อกระตุ้นให้กรุบมากขึ้นโฟเกรฟักทองและหนวดหมึกเสิร์ฟมาในซุปดาชิหวาน top ด้วยคาเวียร์โซเมนเย็นที่ใช้หมึกญี่ปุ่นมาทำเป็นเส้นนุ่มหนึบเพิ่มความนัวด้วยไข่นกกระทาซูชิทูน่า bluefin ส่วนสันหลังหมักกับซอสซึเกะเพิ่มความฉ่ำเข้มข้นซูชิโอโทโร่ทูน่า bluefin ส่วนท้องมันแทรกนุ่มมากละลายในปากข้าวหน้าอูนิสายพันธุ์บาฟุนหวานละมุนจากฮอกไกโดเพิ่มความฟินด้วยไข่ปลาแซลมอน Seasonal Dish เมนูพิเศษที่ไม่อยู่ในคอร์สข้าวหน้าปลาดิบรวมไข่ปลาแซลมอนเพิ่มความมันด้วยไข่ปลาคาราซูมิจานนี้รับฟรีไปเลยแค่ใช้บัตรเครดิต KTC JCB ต่อด้วย hand roll ปลาซาบะสดญี่ปุ่นห่อสาหร่ายโรยงาคำนี้คือฟิน เมนู signature ทูน่า bluefin ส่วนท้องสับกินกับสาคูทอด top ด้วยไข่ปลาแซลมอนและคาเวียร์ตัวเด็ดตับปลาอังโกะฟัวกราแห่งท้องทะเลซูวี 3 ชั่วโมงแล้วตุ๋นในซอสหวานเนื้อนุ่มจูซี่กินกับป่วยเล้งและซอสมิโซะวากาเมะเทมปุระปลาไหลและสาหร่ายห่อข้าวกินกับซอสและงาบดหอมๆเข้ากันสุดซุปหอยตลับอร่อยสดเพลินล้างปากปิดจบของคาวพร้อมต่อของหวานได้ทันทีเต้าหู้โฮมเมดนุ่มเด้งเหมือนพุดดิ้งราดคาราเมลปิดจบแบบฟินๆ Winter Course มีถึง 28 กุมภาพันธ์ 68 นะ บัตรเครดิต KTC JCB รับฟรี Seasonal Dish 1 ที่มูลค่า 490 บาท เมื่อจอง Omakase 15 คอร์สหรือ 18 คอร์สและรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 1,000 บาท ไม่ต้องใช้คะแนนเมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรครบตามกำหนดวันนี้ถึง 30 มิถุนายน 68 ที่ร้าน OJI Omakase